สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด
เล็ก สว่าน ตะลิง ตัดสองเมตร
สองเมตร
อืม
กี่เซน
สองเส้น
สองเมตรสองเส้น
เครื่องตัด
ว่าเลยครับ
อืม
นะไม่ไม่นะเม็ดวัด
บัดติตุ
ตัว
อืม
เชื่อมบางที่นะอันปลาไฟกว่านะ จะเรื่องนี้ใส่มือที่จะ
นี่ทำกันเลยนะครับ ทำกันเลยประตู
แล้วเม็ดผม สองเส้นนะ
บาเม็ดบาเส้น
อันนี้ซาได้เด้อขวดอันไหนมาดูไม่บ้านขวดนี่
อืม ครับเลยอ่ะ เจ็ด
เก็บ ต้นผุต้นมันผุเลยตัด
ฟังว่า เต่าว่า
เราจะมาทำตรงนี้นะท่าน กันเลยโอ้อันนี้ต้องได้ตัดเนาะ ตอนหนึ่งไปก่อน อืม นี่ก็จะไม่มีใครแนมเห็นแล้ว ใส่กันเลยนะท่าน เหมือนวงกบประตูทั่วไป ไปเอาแว่นตาในนู้นตรงบันไดนะ ตัวเชื่อม
นกมัน
หลุดเชื่อมตัว
สัตว์
พี่หลุดเชื่อมนะ
นี่ใส่กาวเสียบเสียบตัวนี้ก็ได้นี่ เออ
เยอะไว้
ตอนนี้เราอันนี้เหล็กที่ผมซื้อมานะท่านเส้นละหนึ่งร้อยบาท เพื่อที่จะมาปิดเอาไว้ตรงนี้นะสังเกตดูว่ามันจะมีรูเห็นไหม เห็นไหมทุกท่าน เห็นไหมสังเกตดูว่ามันจะมีรู สามารถมองเห็นข้างในได้นะเราจะปิดตรงนี้ไว้ เพื่อไม่ให้มันเห็นมีรูนะท่านเราผมก็เลยซื้อเอาเหล็กเอาเหล็กเล็กๆเส้นเล็กๆนี่มานะทุกท่านมาปิดรูตรงนี้ นะครับ ข้อดีก็คือกันคนมองเห็นข้างในนะท่านแล้วก็ กันประตูเป็นเป็นเป็นกันเลยด้วยเวลาเราปิดประตูมันจะได้ไม่เลยออกมานะ อืมข้อดีของการใส่กลอนแบบนี้คือ เวลาเขาอยู่ข้างนอกเขาก็สามารถ แง้มไว้แบบนี้ได้ นะ
ทำท่อไอ้ที่ไม่เสือสี่บึ้งหมูกระสอบนะ
ฮะ
เออหมูกระสอบเลยปะเนอะเที่ยงแล้วกี่มาเที่ยงแล้วโตมกนี้เลยสอบเลยกี่
ฮะเออ
รอเจิงอะไรล่ะอ๋อ
ฮะ
รอเจิงอะไร
ฮะ
เออที่เจิง
เอาไว้โลอเซียนมือทุ่งจีละจูบึกอีละเสืออีละแพร่ดอก
อะเซออะ
เออ
เจ็ดท่อเลยสี่มือพื้นที่มือสอบ
เอออันติดเหรอ
เตียงไปโน
เที่ยงเที่ยงไว้เลย
เที่ยงละเที่ยงมือพวกอีก
เทียบ
กูไปเอาบุญซอที่บอกเลยไป
โอเค เจิงอะไร
ไปสด ฮะ เมื่อกี้ละอายุเลยเที่ยงพวกรอดต่อกี่
ค่ะ
เสือกาแพร่ดอเด้อ ตำรวจแพร่มาห้อมได้
ดูไปหรือเตียงจะได้บอกแขกนู้
เที่ยงเล็กกับเที่ยงนะเพี้ยนนะ เออได้จะเพี้ยนนะเที่ยงก็ได้นะ
โม
ดีแล้วก็ได้สัน
ฮะ
อ๋อเที่ยงเราเอาติดลงไปเลย
เออไม่เตียงจะไม่กระตี้เลยอ๋อแค่
เออ
อะเซออันนี้มีตั้งไปอีกอะเซอ
เสื้อพี่ติดลงจะไล่สันนะ
เออโอเคค่ะ
เออตรงนี้แหละเอาไปรถกัน
ค่ะ
เออรอสมัยกี่
จ้า
เดี๋ยวเราไปลงไปเลย
ผู้หญิงที่ไปเจออยู่
สามร้อย
ว่าเราไปเจอนี่นะ ไปเจอก็
เจิงชอทำไมเจิงจะเจิง เจิงชอที่เจิงอะเซอ เจียวไม่เชื่อกลางเขาก็เลย
ว่าในใช้บุญเจอชีวิต นี่ มันเชื่อว่าผมว่าน่ะมัดเชื่อว่า มีก็ชอบอีกนะ
เออโหแล้วไม่จะมอนเจียวว่าเลี้ย
เออ
ฮีบักซัดฮีเจียวว่าเลี้ยไอ้ปันเติบอ่ะนะ
มัดอีกนะ กี่นะ